เฮ้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจอกันในเกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันยัง
แอนยัง แหม นี่เป็นไง
ยัง
ไรนาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันน่าประทับใจมากมันแบบ อึ้งทึ่งเสียวมากเลยอะแบบ
ฮะเสียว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 เดี๋ยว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 
มันแบบ
เสียวมันคืออะไร
เสียวฟังไงเป็นเสียวครับ
เสียวเหรอ มันเพื่อนมากเลยใช่ไหม
โอ้โห ลงไปด้านล่างเลย จะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
ยังเหลืออีกนะเนี่ย ยังเหลือซีดตั้งชุดหนึ่ง ใครสนใจติดต่อผมได้นะครับ
โอ้โอ้เมด
ใครสนใจติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งสินค้าถึงบ้านท่านเลยนะครับ
ส่งไปทางไหน
ไปรษณีย์ตู้ปอนอ อะไรวะ ช่างเหอะ ไปไหนอะ
ทำลายทารุณ
ผมว่าทุกคนก็ไม่กล้าทำแบบผมนะครับ เชื่อผมไหมผมจะทำอะไร
แร่
แร่ พูดได้กระแดะมาก อย่าเก่งอังกฤษ
เติมน้ำเด็กด้วย
อย่าเก่งอังกฤษจำไว้ต้องกระแดะ เฮ้ย แปะ เป็นไงคุณก็ไม่กล้าทำแบบผมหรอก ผมว่าหลายคนคงกล้านะครับ ถ้าซาดิสจริงอะ ไหนที่คุณบอกว่าแร่
แร่
ที่คุณบอกว่าแร่อยู่ไหน
อยู่ฝั่งนี้นี่ ตีวัวอยู่เอาวัวหาย
ฝั่งไหน ม็อบเหลืองม็อบแดง
นปชถุย น้ำ ไม่เอาไม่ไป
อยู่นปชจะตีกันไหม
ฮะ แม่อยู่เสื้อแดงครับ
จริงๆเหรอ
แม่อยู่เสื้อแดงจริงๆครับ
อ้าว อย่างนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจสิครับ
ไม่ได้ครับ รัฐบาลนะครับรัฐบาล
ผมจะแจ้งตำรวจครับ
ถุย
ว่าแม่ของคุณเป็นผู้ก่อการร้าย
ตอนนี้รัฐบาลก็เป็นเสื้อแดงกำนอกเรื่อง
ผมไม่ชอบเรื่องไอ้พวกเรื่องรัฐบาลนั่นนะผมไม่ชอบเลย แม่งปวดหัว
แม่เปิดให้ฟังทุกวันครับ
แม่งฟังแล้วแม่ง ประสาทจะแดก อะไรก็ไม่รู้
ถามแม่ดูสิว่าทำไมแม่ถึงฟังอ่ะ
เถียงกันไปเถียงกันมายิงแม่งหมดเลย
คุณโรคจิตไงครับคุณหนึ่ง
น่ารำคาญนะ
คุณไม่เซนซิทีฟ
ผมมันไม่มีเซนซิทีฟแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถีบคุณเดี๋ยวนี้เอาไหม
ไม่ต้อง
น่ะ เห็นนะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็นนะ
มันไม่จำเป็นเลยใช่ไหม
เราต้องเก๊กเสียงหล่อ
คุณไม่รอหรอก คุณมันทุเรศ
ตีวัวสปิน
วัวไร้ลาวเหรอ
เออหมดเลยเรา
You spin my head right round
หยุดไลฟ์ละหยุดไลฟ์ละ
หยุดไร้ลาวแล้วเหรอ
เราต้องตีมันตาย
ต้องดูไอ้นี่ต้องดู NPC ไร้ลาวอย่างมันอะ
<laughs>
NPC ไร้ลาวอย่างมันอะจริงๆวนวนไปวนมา
เอากลับบ้านนางไหน
คุณเห็นพระอาทิตย์ตรงไหนคุณก็มาตรงนั้นอะ
เชี่ยแม่งหมอกลงเต็มไปหมดเลยเนี่ย
หมอกลงเหรอ ผมเล่นยัง
มันแบบมาก
ท้องฟ้าอากาศสดใสหมดเลยเนี่ย
ทีพีกลับไปหน่อย
ไม่ครับ คุณเชื่อไหมว่าผมจะไปหาคุณเอง <laughs> ผมเห็นคุณแล้วแหละ คุณหันขึ้นมาดิ ข้างหลังคุณอะ หันมาเห็นไหมบ้านเนี่ยเห็นไหมบ้านเนี่ย
ไหนอ่ะ
หันมาดิ อ๋อแสดงว่าเป็นกราฟิกต่ำแน่เลย
ครับผม
มองเห็นไม่ไกลเดินมาเรื่อยๆลงมาภูเขาน่ะ ลงมาหาวัวข้างล่างอะเดี๋ยวผมไปหา
วัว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 เออ
เดี๋ยวผมลงไปหาคุณเอง ก่อนอื่นซาดิสก่อนนี่
ได้มานิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปคืนน้องเปรมด้วย โดสองชิ้นคืนเป็น10
นี่คือการเรียกว่าแทงข้างหลัง
เออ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 
<laughs> เขาเรียกว่าการแทงข้างหลังนะเจ๊ ขึ้นไปขึ้นไปภูเขาเนี่ยขึ้นไปเลย
คุณยอมเล่นประตูหลังเหรอครับเนี่ย
ผมชอบแทงข้างหลังครับ
คุณยอมเล่นประตูหลังนะเนี่ย
ครับ
กำติดเลท
ประตูหลังก็ประตูหลังบ้านไงโอ้จะพูดทำไมติดเลทติดเลท เป็นยาอ่อนนะ
อืมใช่ผมปัญญาอ่อน
โอ้ยบ้องแบล
ยอมแล้วยอมรับ
ยอมแบบ
ยอมรับว่าไม่เคยมา โจ
ผมชื่อเอกชื่อเอก
โจ
มีดีกรี เฮ้ยห
โจ
นูชื่ออิ่มชื่ออิ่ม
โจ
มีกะหรี่ดีๆต้องคิดดีทำดี
ไม่เกี่ยว สู ไม่ใช่เจ๊บีที่จะมานั่งขายนี่
หนูเป็นคนมีไฟ หนูเป็นคนตั้งใจ และไม่ชอบให้ใคร มาเอาตืดผม <laughs> ไม่เอามาเอาตืดหนู
เชี่ยวแม่ง
หนูทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทอย่างดี ให้หนูนี้เป็น
อ่า
กะหรี่ที่ดีฮี่
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฮ่า
โอ้ยหาวเอ้ยอย่า
ฮ่า ฮ่า
ให้ครั้งหนึ่งคุณโดนตีแน่
ฮ่า
<laughs>
ยี่
ตายเบยเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยมาเกิดนี้ได้ไง เอาของคุณไปครับ ใช่ไหม แล้วมีอะไรอีก
กระจายพื้นเลย
มีอะไรอีก
แค่นี้ละมั้ง เอ้ยมันกระตุกเกินไปแล้วเนี่ย
ไม่พูดกระแตกอ่ะ
ไม่ได้กระแตกกระตุก
<laughs>
เว้ย
ไปหาไอ้นี่มาไปหา กาเวลมา
หา
กาเวล
อะไรกาวิว
หินดินกรวดอะ แน่ตัวอย่างเนี่ยตัวอย่าง
เอ้ยมันตกทำหัวแล้วก็ตายห่าเหรอ
นั่นแหละ ไปหามาแต่มาทำทาง
นี่มัน นี่มัน
นี่มันหมัดนี่นะ
ตอนเช้าก่อนตอนคืนไม่รับจ็อบ กลัวญาติมาเยี่ยมถึงบ้าน
เดี๋ยวผมจะให้รางวัลคุณเป็น เอเมอรัล0ชิ้นนะครับ เฮ้ยนี่ดีกว่าเนื้อสเต็ก4ชิ้น
เห็นแกกินครับผม
เอาไหม
เอา
เอาปลอบใจไปก่อน เนื้อซอมบี้2ชิ้น
ไปทำห่าเนี่ย
เอามันช่วยประทังชีวิตคุณได้นะเวลาคุณไม่มีอาหาร คติ
ไม่อยากไปทางหิมะมันกระตุก
มันกระแตก
เลิกใช้คำนั้นสักทีเถอะ
มันกระแตก เดี๋ยวอิ่มก็ไปขุดไม้อีก
ขอร้อง
<laughs> อิ่มชอบขุดไม้อะ แต่อิ่มไม่ชอบไอ้นี่ตัดหิน
โอ้ย
ทำไมอิ่มเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตัดหินใช้ขุดหินปกติอะไรแค่พูดผิด คำหนึ่ง
คำนุง เนี่ย
คำหนึ่ง
คำนุง
คำหนึ่ง
คำนุง
หินกรวดมันอยู่ไหนเนี่ยหินกรวดมันอยู่ตรงทะเลทราย
เห็นผมไหมเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ยเต็มเลยเนี่ย
ไม่ เออคุณก็จะทำไมคุณไม่ขุด
ก็ผมไม่ช่วย ให้คุณมาช่วยกันขุดไงครับ
เปลี่ยนใหม่ก่อนหมอกลง เงียบ
ใครเงียบ
อืม
พูดได้ตามตรงเลยว่าตรงนี้เยอะมากเลยนะจ๊ะ รวยกาเวลเว้ยรวยกาเวล
อืม ตรงนั้นไงเยอะ
นายคิดว่านายเก่งมาจากไหนกันน่ะ
เออ
เฮ้ย เจอดันเจอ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 ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงใช่ไหม
เจออะไร
มันไม่จริงใช่ไหม
โอ้ยมันกระตุกเกินไปเราเล่นไม่ได้
มันไม่จริงใช่หรือไม่
โอเค
เราเจอ น้
ฮะ
ำบาดาล
อืม มันน่าตะลึงตึงงันมากเลย
เฮ้ยดีอะเนี่ย
อืม
มันเจอที่นี่นี่เอง ทำไมมัน
เอาไผ่มาทำอะไรวะ
ไอชูการ์เคนล่ะ
อืม
เอาไว้ทำน้ำตาล เมื่อเวลาคุณบอกว่าชีวิตขาดหวานไม่ได้ คุณก็เอา sugar cane ไปช่วยให้คุณ
เว้ เจอเคลแล้ว
โอ้ย ผมให้คุณหา gravel ไม่ใช่หา clay
เออใช่ไหมเออพูดผิด
gravel มันจะอยู่ตาม dungeon
อืมก็หาตรงทะเลทรายไง เอากี่อันน่ะ
เอามาแค่ไหนก็เอามาประมาณนั้น
เอากี่อัน อืมงั้นก็ขุดไปจนตายนั่นแหละไป
gravel นะไม่ใช่ sand
เออ ได้14อันแล้วเนี่ย
ผมเสียวว่าคุณจะไม่รู้เรื่องอ่ะดิ คุณยิ่งมันเป็นเด็กแบบเบาะอยู่ หิวนมแล้ว
กินนมหน่อย
เฮ้ย ไม่มีนม
<laughs>
ไม่มีนมนะยะ โอ้
เอากี่อันเนี่ย
และเห็นมีกี่อันนะ
ก็เต็มไปหมดเลยเนี่ยขุดไปเรื่อยๆได้เลยเนี่ย
ขุดไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่ามันจะมืดอ่ะ
มันจะมืดก็ขึ้นบ้านไม่ทันสิเฮ้ยเล่
ผมได้มา1ชุดกับ20อันแล้วเนี่ย
งั้นคุณก็ขุดต่อไปไม่ต้องพึ่งผมหรอก
ผมหมดแล้วครับผมขุดจนหมดแล้วเนี่ย แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงทะเลทราย ทำไมอ่ะ
ไปละบายฮ่าฮ่าฮ่า
อู้ตกใจหมดเลย
โอ้อย่าเพิ่งวางเลย
<laughs> ไปละบายปิวแน่ปิวปิว
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง อือหือ อือหือ ก็ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
มีแร่
กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะ หลังจากการโดนตัดจากคอสกาย มันเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์สุดยอดมากเลย ใช่ไหมอิม
ใช่
เสียงยังกับอดหลับอดนอนมา 4-5 เดือน
ก็มันง่วง
ก็มันง่วง เราจะมาเริ่มกันตรงนี้เลยดีกว่านะจ๊ะ
ฉันยืนอยู่บนต้นไม้ เขาเรียกว่าการอำพรางตัว
และเจ๊
อือฮึ
ก็หน้าตาทั้งห่วย
เออเออ ถ้าเกิดขุดไปเรื่อยๆผมต้องไปเจอดันเจียนแน่ๆเลยถ้าเกิดให้ผมไปขุดไอ้นั่นต่อ
ต้องรอสมาชิกครบถึงจะลงดันเจียนนะแจ๊
น้องเปรมส์
โอ้ยน้องเปรมเขาเลิกไปตั้งแต่ตอนไหนละ
งั้น คุณวิส
คุณวิทย์เขาโดนยึดเน็ตครับ
อืมเป็นอะไรที่มันน่าสงสารมาก
อืมใช่
คุณป๊อป
คุณป๊อปโอ้ตัดสิทธิ์ไปได้เลยครับ
ทำไมอ่ะ
ป๊อปไม่เล่น Minecraft หรอก เล่นก็เล่นแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
ป๊อปติด
ดากอนเนตครับ
มงกล เพลิงฟูแปะ
ถลาลม
ความสุขเล็กๆของคนที่แกล้งคนอื่น
อืมอืม
เออเออ
อืม
พอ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 
เจ็บหนึ่งครั้งเท่ากับตายหนึ่งที
เสียดายของ
อืม อืม
ยังว่าเสียดายของเสียดายของ
แล้วก็ไม่บอกว่าหัวใจเหลือเท่าไหร่ อืม เดี๋ยวพับไปดู เฟซบ้างดีกว่าเนาะ
มังกรเฟิงฟู เล่นกับเทียน
หันหลังละหันหลังละ ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย
อืม ง่วงนอน ขี้เกียจอาบน้ำ
โอ้ยซกมก
ต้องอาบน้ำก่อนจะได้นอน
ซกมกที่สุด
นั้นต้องเล่นก่อน ไม่ได้สุกมกเขาเรียกว่าธรรมดาของวัยรุ่น
ไม่เชื่อ ผมเป็นวัยรุ่นผมยังอาบน้ำเลย
ก็อาบน้ำอ่ะ
อย่างงองแงดิเฮ้ย
ไม่ได้งอแงซะหน่อย
บอกว่าอย่างงองแงไง
ไม่ได้งอแงไง
บอกว่าอย่างงองแงไง
ไม่ได้งอแงไง
บอกว่าอย่างงองแงไง
ไม่ได้งอแง
อ่าอ่าอ่า เฮ้ย
พรุ่งนี้กลับมาเล่นไมน์คราฟตั้งแต่ตอนบ่ายสามดีกว่าเอ้ยบ่ายสองดีกว่า
ผมไม่เชื่อหรอกครับ
ไม่เชื่อให้
ให้ผมเตะทีนึง
ฮะ
เดี๋ยวจะนั่งเครื่องบินไปหาเลย
มาสิครับ
ไม่ไปหรอกไปหาอิ่มแล้วเหม็นตัว
อาบน้ำเฟ้ย
ซกมก
ไม่ได้ซกมก
ซกมก
ไม่ได้ซกมก
ซกมก
ไม่ได้ซกมก
ไอจีสติงเหม็นเน่า
ไม่ได้ซกมกเขาอาบน้ำอาบน้ำก่อนนอนทุกคืนเบยตอนเช้าก็อาบ
เขาไม่เชื่อหรอก <laughs> เถียงไม่ออก เสียงไม่ออกอะเช
โอ้ยวันนี้กลับบ้านมาตั้ง3 ทุ่ม
ใช่เหรอ3 ทุ่มเหรอ
ก็เรียน กลับบ้านมากี่ทุ่มวะสองหรือสามวะ
อ๋อสับสนละสับสนละ
ทุ่มหนึ่งมั้ง ประมาณนั้น
อืม อืมเวลากลับยังจำไม่ได้
เอ้ยไม่ใช่ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเออใช่เพราะว่าตอน 1 ทุ่มยังนั่งเรียนคณิตอยู่เลยเอ้ยไม่ใช่อังกฤษอยู่เลย
โถ เรียนหนักเนาะ
ไม่ได้เรียนหนักแม่แค่หาตารางเรียนให้ผิดเวลาเฉยๆแล้วดูผมว่างว่างตั้งแต่
ดูผม
ว่างตอน10 โมงถึงเที่ยง แล้วก็ บ่าย บ่ายสามถึงหกโมงครึ่งดูว่างสิ โหลดไหมคะแปะคอมแม่งเลย
ทางลงเอ้ยทางเดินพอโอเคไหมเนี่ย
เย้ต้นไม้จะโตแล้ว
น่าจะ
อืเป็น creeper ต้องทำอะไรดีวะ
ระเบิดเซิร์ฟเวอร์
เอาTNT มาดิ
พ่องสิ โอ้ยใจจะขาดละ
เร็ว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 อย่าอู้อย่าอู้
โอ้ยจะตายแล้ว
เอ้ยไปสมัคร Apple ID ดีกว่า
เอาจะใช้ iPhone แล้วใช่ไหม
iPad
อ่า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 รู้รู้รู้ละรู้ละ ฮ่
แม่ไม่รัก iPad จริงเหยแค่2 วันที่เหลือไม่เล่นเลย <laughs> เหย iPad แค่2 วันที่เหลือไม่เล่นเลย เราเล่นอย่างเดียว
และแจ๊
เรียกง่ายๆก็คือยึดแม่แหละ
และแจ๊
ใช่ แม่กำลังติดหนัง
ติดหนังอะไร
ทวีภพ
ทวีภพ
อืม
อ๋อใช้ได้อยู่แล้ว ก็ใช้ได้อยู่นะ
เล่นทั้ง Minecraft เล่นทั้งนั้นทั้งนี่
ผมเล่นอย่างเดียวอะตอนเนี้ย สิ่งต่อไปที่เราต้องทำคือ
กระดาษทิชชู่อยู่ไหน
ไม่ได้ทำกระดาษเช็ดชู่โถเอ้ย ทำไมชุดมันครบเลยวะ อ้อ อ้อ อ้ออ้อ ใส่เลย <laughs> เยดยังรออ่ะโคตรหล่อเลยครับ โคตรหล่อเลยครับท่านผู้ชมครับ
หรอ
อืม
สมัครยากสมัครเย็นกูก็จะเครียด
เรื่องของคุณ ก็หน้าตาทั้งห่วย สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย